แกงหน่อไม้ใส่เห็ดนางรม ใส่ฟักทอง ใส่บักบวบจ้ะ ลูกโดดเต็มหม้อ ผักมีหยังก็ใส่ไป โหระพา ต้นหอม ผักกะแยงนะจ๊ะนะ ใส่หมดนั่นแหละ รสสุดยอด แกงหลายๆ แกงแจกกันกินนะจ๊ะเนาะ นี่ นี่ สุดยอดเลย แกงแล้วก็เอิ้นน้องเอิ้นพี่มาเอาไปกิน กินกัน เจ็บแขนจ้ะ เพิ่งเริ่มมาใช้แขนมื้อนี้แหละ ปวดแขนปวดเส้น ไปยกถังซอย <laughs> เขาอยู่ที่ทำงาน ทั้งเฮ็ดงาน เฮ็ดงานหนัก แขนก็เลยเส้นก็เลยเอ็นพังไปทั่วนะจ๊ะเนาะ เอาละ สุกแล้ว ผักกะแยงลงไป ต้นหอม มีผักหยังก็ใส่หมดนั่นแหละจ้ะ ส่วนอันนี้ผักใบโหระพาไว้ใส่ทีหลัง หอมดอก หอมยอดผักกะแยง แต่เขาว่า มันบ่มีดอกจ้ะ มีแต่ยอดมัน พอละ สุกละ ปิดละ ก็ใส่ลงไป สุดท้าย เก็บใส่มันหมด ของมันแพง <laughs> จ้ะเนาะ เรียบร้อย